สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจักรินรถเปิดป้ายนะครับ มีงานมาอัปเดตหนึ่งคันนะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับผม ได้มาหนึ่งคันนะครับ ขายตามสภาพนะครับคันนี้ อ่าเครื่องยนต์นะครับ พันหกร้อย ซีซี เครื่องดีนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ เครื่องดีมาก อ่าเกียร์นิ่มนะครับผมสำหรับคันนี้ช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับผม สีก็มีรอยขีดข่วนตามอายุนะครับของลูกค้านะครับที่ใช้ อ่า ตามอายุการใช้งานประมาณนี้นะครับ สีนะครับผม ก็ เป็นสีลอกอ่าคันนี้เป็นงานลอกสีทั้งคันเลยนะครับ แต่ก็ใช้ได้ประมาณเกือบสองปีนะครับผมก็ ลูกค้าเลย มีความจำเป็น ทุกวันนี้เอาง่ายๆว่ามีความจำเป็น นะครับ ก็ ขอเลื่อนผ่านนะฮะในจุดนี้นะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ ก็มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังก็มีรอยขีดข่วนนิดนึงนะครับ อันนี้ผมขายไม่แค่ไม่เพียงนะครับสำหรับลูกค้าที่งบไม่เยอะนะครับ ผม ก็ซื้อไปแล้วไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมนะฮะ คันนี้ เพิ่งได้ได้มาเมื่อวานนี้นะครับ ผม รถผ่านให้รถไปก่อนนะครับที่หนึ่งนะฮะ ขออนุญาตนะครับ เข้าในเกี่ยวกับเรื่องรถนิดหนึ่งนะฮะ ก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอ่าเครื่องยนต์พันหกรุ่นตัว E นะครับ มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับผม ก็ สีมีรอยขีดข่วนนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ราคาตั้งไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ บอร์ดเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ เคยผ่านการติดแก๊สมาสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ไม่มีผลกับเครื่องไม่มีผลนะครับ ติดแก๊สมาแบบไหนก็ตามนะครับ ไม่มีผลกับเครื่องยนต์เพราะเป็น ระบบวาล์วแปรผันนะครับ อันนี้ใช้น้ำมันไปเลี้ยงวาล์วนะครับผม ก็พี่น้องท่านใดมองหารถในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็โทรมานะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ มาดูกันได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะ เขตป้ายจังหวัดขอนแก่นนะครับผมลูกค้าซื้อกับผมได้ประมาณสองปีแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีปัญหาเรื่องการเงินเกือบทุกทุกท่านนะฮะก็เงินหายากนะครับ ประมาณนี้ ครับ พี่น้องท่านใดที่จะ หารถไว้ใช้นะครับ ผมก็ทักมานะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง พันหกร้อย ซีซี นะครับ สีขาวมุกนะครับผม ยกเลิกแก๊สเรียบร้อยนะครับผม ใช้เป็นน้ำมันระบบเดียวนะครับ สีมีตำหนินิดหน่อย ตามอายุการใช้งานของรถนะครับ ภาษีก็เพิ่งขาดนะครับผม นะ ท่านใดที่ซื้อไปก็เอาไปต่อเองนะครับ หรือจะให้ผมต่อให้ก็ได้นะครับผม มีคิวกันศาสตร์ด้วยนะฮะ รถเขาเอาไปเข้าไฟแนนซ์ไว้เมื่อวานนี้ผมไปไถมานะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เบาะก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องนะครับผม วันนี้คอนโซลประมาณนี้นะครับ ตั้งไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมพี่น้องท่านใด มองหารถไว้ใช้นะครับผมก็ทักมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผมรถซื้อไปไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมส่วนมากจะจอดมากกว่านะครับผม ครับนี่ เบาะหนังหุ้มเข้ากับตัวรูปเป็นเกรดเอเลยนะครับ ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมดูคลิปจบท่านท่านใดที่สนใจก็ทักมานะครับผม เราขายตามสภาพนะครับ คันนี้เป็นงานลอกสีทั้งคันเลยนะครับแต่ก็ทำไปนานแล้วนะครับประมาณสองปีได้นะครับ เพราะตัวนี้ผมจนจนปัจจุบันนี้ผมขายตัวปีห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดแล้วนะครับผมนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโครงสีมันก็จะมีลอกนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม ราคาดีกว่าเราจะไปบิดหนี้เป็นสินนะครับผมนะฮะ ไฟหน้าไฟท้ายแท้หมดเลยนะครับ แท้หมดเลยนะครับ แท้หมดเลย ฝากระโปรงท้ายเดิมเลยนะครับ โลโก้โตโยต้ายังอยู่เลยนะครับ นะครับผม มาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับขายในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้นะครับเกียร์นิ่มเครื่องดีนะครับผมช่วงล่างแน่นนะครับ ล้อแม็กสวยนะครับผม สีไม่ตำหนินะครับภาษีขาดแอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็นมากนะครับฉ่ำเลย ท่านใดที่ชื่นไม่ชื่นชอบท่านไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับผมนะฮะ เราเอาแต่คนที่อ่าพอใจสมัครใจซื้อนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ เครื่องดีนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ขับทางไกลได้เลยนะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ย้ำอีกครั้งมาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกเป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับ มาดูลองมาดูรถลองขับก่อนได้นะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผม อยู่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ย้ำนะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับเพราะรถ ลูกค้าซื้อได้ไปประมาณสองปีแล้วนะครับผมพอดีจะไม่เก็บงานเลยจะขายแบบนี้เลยนะครับเผื่อท่านใดชื่นชอบ อ่าท่านใดที่จะเอาไป ท่านอ่าที่จะซื้อไปนะครับไม่ไกลส่งฟรีนะครับในระยะร้อยกิโลส่งให้ฟรีเลยนะครับผม ในระยะหนึ่งร้อยกิโลส่งให้ฟรีนะครับผมถ้าผ่านนั้นไปคิดค่าน้ำมันนะครับ กล้องที่เราถ่ายนี่คือสดๆนะครับไม่มีปรับปรุงแต่งประการใดนะครับผม นะครับบรรยากาศก็นี่ฮะอยู่ทุ่งนานะครับเหมือนเดิมนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมนะฮะราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับประวัติเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับเคยผ่านการติดแก๊สมาแล้ว นะครับไม่มีผลกับเครื่องยนต์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ขี่กันแดดกันฝนนะครับกันหน้าดำได้นะครับผม นะฮะดีกว่าเราไปเป็นหนี้เป็นสินนะครับในราคานี้นะครับผม อันไหนไม่ดีก็ค่อยบำรุงค่อยทำซ่อมไปนะครับ นะฮะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะขอ อัปเดตในขั้นต่อไปนะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบก็ทักมาหาผมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผม เฮงๆนะครับผมสวัสดีครับ